สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาดูเลยเจ๊วงทำอะไรขายนี่อะไร
เราช่องสิงเราช่องไทยค่ะ
ลอดช่องไทยนะคะ
น้ำกะทินะคะ
นี่ตักน้ำกะทิใหญ่เลยใครสนใจนะคะลอดช่องค่ะลอดช่องไทยนะคะนี่น้ำกะทิ
นี่ค่ะ
มะม่วงค่ะ น้ำดอกไม้หวานมากยอมรับว่ามะม่วงรุ่นนี้มาหวานมากค่ะ แล้วนี่ผักชีลาว ผักกาดจอ
หอมแดง
หอมแดงก็มานะคะเยอะแยะเยอะแยะนี่ วันนี้มีผัดเผ็ดปลาดุกด้วยนะคะร้านเจ๊หวงใครสนใจทักมาเลยค่ะกิ้งกลางมาเลยนะคะ ห่อหมกปลาช่อนค่ะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ แกงปลาดุกใบยอค่ะ กุ้งผัดผงกะหรี่ นี่นะคะลอดช่องค่ะ ทุกอย่างมีเยอะแยะอ้าว บ่าวนุกินอะไรคะ
ก๋วยจั๊บหวานเจี๊ยบ
<laughs> ลูกชายเจ้าของร้านนะคะลูกชายเจ้าของร้านบอกว่าก๋วยจั๊บหวานเจี๊ยบ ชวน FC กินได้เนอะชวน FC กินก๋วยจั๊บได้
ติดคอ
<laughs> อยู่กันแบบคนไทยในประเทศญี่ปุ่นนะคะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องมี
วันนี้แม่ค้าทำกับข้าวเยอะขยันเป็นพิเศษหาเงินซื้อหวยพรุ่งนี้
<laughs> หาเงินซื้อหวยพวกนี้นะคะอยู่ที่ไหนก็มีรูปพระเจ้าแผ่นดินเนาะ หาเงินซื้อหวยพวกนี้ค่ะ
ไม่ได้ซื้อค่ะหวยพรุ่งนี้เงินไม่มีค่ะเจ้าเขาบอกว่าไม่มีเงินให้งวดเก่าอย่าซื้อนะ
ถ้าไม่จ่ายเก่าใหม่ห้ามซื้อนะคะอ้าวนี่นะคะ ของในตู้เย็นมีใบชะพูค่ะ ผักชีอวบๆนะคะ อวบๆเหมือนแม่ค้านะคะ คะน้าก็มีนะคะผักคะน้าต้นยาวๆมะเขือเปราะค่ะดูนะคะถั่วฝักยาวนะคะ
โอ้ยห่อหมกปลาช่อนอร่อยมากค่ะ
มียันมะนาวมะละกอก็มาแล้วค่ะ ใครสนใจ นี่ อันนี้ก็คือกะเพราขาวนะคะนี่กะเพรา หัวระพาค่ะ หัวระพาหน้าตาประหลาดนะคะแต่มาจากโน่นก็แพงมาแล้วนะคะ ของในสวนยังไม่ออก อันนี้คือชะอมค่ะ ผักบุ้งก็มีนะคะ ผักบุ้งสวยๆ ค่ะ พริกสดก็มีนะคะ กะเหรี่ยง โอ้ย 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 พริกแดง มีทุกอย่างนะคะ เรียกง่ายๆ วันนี้ใครมา ครบทุกอย่างเลยค่ะ ไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใครสนใจ ใครสนใจทักมา ทักมานะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเจ๊วานด้วยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ